อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 18 นะครับ พฤศจิกายน พศ 2566 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 3:30 น. 3:30 นแดดจ้าอยู่เลยครับ แต่แดดหมดเร็ว อ้าว ควันอะไรขึ้น ควันอะไรอ่ะเขาทำอะไรไม่รู้นะครับ เมื่อเช้าบางโตแจ้งผิดเรื่องของคุณพี่วันชัยนะครับ เดี๋ยวไปแก้ไข <laughs> เดี๋ยวไปแก้ไข อันนี้คุณบิ๊กรับไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคุณบิ๊กมากเลยต้นนี้ นะครับ นี่ต้นนี้ เนี่ยครับ คุณบิ๊กรับไปแล้ว ก็เนี่ยรับต้นเดียวนี้ก็ 4,000 ค่าส่ง300นะครับ ก็รับต้นเดียว 4,000 ค่าส่ง300 ใครจะเหมา3ต้น ตอนนี้เหลือ2ต้นแล้วเนาะ เหลือตัวดอกหอมเนี่ยไม่ติดกิ่งหนึ่งอันนี้ ต้นนี้ไม่ติดกิ่งนี้ ต้นนี้ไม่ติดกิ่งหน้ากับกิ่งข้าง นะครับ ก็ต้นละ 4,000 โอ้มันใหญ่ใหญ่บึ้มบ้ามแหละ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวถอนให้คุณบิ๊ก เดี๋ยวดูกันได้ นะครับ นี่ใครจะรับทั้ง2ต้นนี้นะครับนี่ บางตัวก็ขอ 7,000 ใครจะรับ2ต้นนี้บางตัวก็ขอ 7,000 มา ใครจะเอาทักมา เอาค่าส่งมาแค่300มันค่าส่งมันต้นละ300นะใครจะรับ2ต้นเนี้ยขอ 7,000 ค่าส่งก็300พอนะครับ ขอแค่นี้ก็ขายเป็นเหมือนไม้เหมาไปแหละนะครับ แล้วก็ นี่ไง น้องขาวโบ๊ะน้องขาวโบ๊ะตอญี่ปุ่นทรงสูงตรงนี้ ที่ต้นละ 5,000 เนี่ย นะครับกับขาวโบ๊ะต้นนู้น เห็นไหมขาวโบ๊ะคู่นู้นเหมือนกันแต่ต้นนู้นตรงนู้นมันเป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นต้นดำ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่น้องขาวโบ๊ะน้องขาวโบ๊ะ ขายอย่างนี้แล้วกันง่ายดีใครจะเอาคู่นี้วางหน้าบ้านนี่ วันนี้มันต้นดำนะกิ่งพวกนี้จะเอาออกก็ดีนะเนี่ยนี่มันกิ่งของตอ เอาออกก็ดี เอาออกเถอะนะครับ เอาไว้เดี๋ยวมันทำให้กิ่งที่เราต่อไว้หรือต้นไม่โตเนี่ยเอาออก ตัวยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ นี่น้องขาวโบ๊ะน้องขาวโบ๊ะตัวเนี้ย นะครับ นี่อันนี้ต้นดำอันนู้นก็น่ะน้องขาวโบ๊ะมี2ต้น ก็ต้นละ 5,000 ค่าส่ง300นะครับ ใครเอา2ต้นนี้ก็ขอ 8,000 ขอ 8,000 ค่าส่งขอ500นะครับแม่งโคตรจะใหญ่อะนะครับ ค่าส่งขอ500ใครเอาทั้ง2ต้นนะ น้องขาวโบ๊ะเนี่ย ก็ขอ 8,000 ค่าส่งก็500นะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็ต้นละ 5,000 นะเนี่ย 5,000 ค่าส่งก็300ต้นใหญ่เป็นชมพูซับเจริญข้างหนึ่งก็เป็นดอกหอมต้นหนึ่งแล้วใครจะเอาต้นนี้ถูกๆแพงๆถูกๆอะไรนะ จะถูกจะแพงแดงๆไว้ก่อนนี่ใครจะเอาแดง อันนี้แดงพญาเพิ่มทรัพย์กะนี้เป็นแดง2อย่างนะ เป็นแดงลูกไม้เนี่ยตัวนี้กับแดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ นะครับ ก็ขายต้นละ 5,000 เหมือนกันค่าส่งก็ต้นละ300 สวยใครจะเอา2ต้นนี้ นะครับก็ขอแค่ 8,000 เอาค่าส่งมา500นะครับขอแค่นี้ มาแก้ไขต้นไม้กันดีกว่านะครับบางโตเมื่อเช้าลงคลิปผิด นะครับ พี่วันชัยสั่งอีกอย่างนึงบางโตไปชี้อีกอย่างนึงนะครับก็พอมาถึงพอนั้นตอนสาย บางโตก็เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าก็เลยบอกพี่วันชัยเดี๋ยวจะแก้ไข นี่ต้นที่15พี่วันชัยรับไปแล้ว อันนี้ยังอยู่นะอันนี้ยังอยู่นะอันนี้ไม่ได้ลงเลขนะครับ15แล้วก็นี่ต้นนี้พี่วันชัยรับไปแล้วนี่ ต้นนี้พี่วันชัยรับไปแล้ว ต้นที่ ไหนกว่าบางโตเขียวนี่ต้นที่12พี่วันชัยรับไปแล้วนะครับบางโตลงผิด นะครับนี่ต้นนี้ อะไรนะ10พี่วันชัยรับไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้นนี้พี่วันชัยรับไปแล้วนะครับ ใช่ไหมครบยังนะครับเดี๋ยวดูก่อนบางโตดูก่อน เนี่ยพอลงคลิปผิดแล้วลวนเลยผมลวนเลยบางโตแบบเอ้าพลาดอีกแล้ว บางโตจะเป็นอย่างนี้ขออภัยจริงๆบางทีลงราคาเมื่อวานกับวันนี้ไม่ตรงกันอีกเพราะไม้มันมีหลายขนาดอ่ะมันเยอะมากบางทีจำผิดจำถูกนะครับขออภัยจริงๆก็สอบถามกันมาก่อนนะครับบางทีบางโตบอกราคาผิดจริงบางโตจำไม่ค่อยได้หรอกบางที จะบอกยังไงอ่ะไม้มันโอ้โห มันเยอะอ่ะมันจำราคาไม่ได้บางทีบอกไปแล้วแป๊บเดียวลืมละ นะครับเราก็ต้องมานั่งไล่ดูกัน นี่เอาใหม่ นี่10นี่พี่วันชัยรับไปแล้วอันนี้ต้องบอกพี่วันชัยอันนี้ต้องบอกลงคลิปบอกก่อนนะครับเพราะว่าพี่วันชัยจะได้สบายใจนี่เขียนไว้เรียบร้อย10 12นะครับ เนี่ยรอหน่อยกิ่งมันเพิ่งตัดทดรอไม่เกิน4 เดือนหรอกครับสวย นะครับบางโตไม้มันเพิ่งทำอ่ะแล้วก็13อยู่ไหนนี่13แต่รากมันใช้ได้แล้ว แล้วก็15พี่วันชัยรับไปแล้วนี่ นะครับนี่ นะครับแล้วก็ต้นนี้ต้นที่ไม่ลงเลขนี่พี่วันชัยรับไปแล้วนี่ แล้วก็ต้นนู้นเห็นไหม นี่ นะครับก็พี่วันชัยรับไปแล้วนอกนั้นก็ยังอยู่นะเท่ากับว่ายังอยู่ต้นที่เท่าไหร่1 2นะครับต้นละ 1,500 ค่าส่ง100นะครับ3ต้น 3,000 ค่าส่ง300แล้วก็6ต้น 5,000 ถ้าอยู่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ไม่มีใครเอาจริงเหรอ เนี่ย ไม่มีใครเอาจริงเหรอบางโตบอกเลยนะมันไม่มีราคานี้หรอกนะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แต่ว่ามันแค่กิ่งพุ่มมันสั้น นี่แดงอุดมทรัพย์นะเนี่ยต้นที่2เนี่ยถ้ากับมีต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3นะครับต้นที่6ต้นที่7นี่ก็ใหญ่ต้นที่8นะครับ อุ้ยอะไรวะอุ้ยนึกว่างู ต้นที่8ต้นที่9นะครับยังอยู่นะพาไปดูเดินวนอยู่อย่างนี้แหละนะครับให้มันเรียบร้อยไปเป็นเรื่องๆอะไรเดี๋ยวไปเล่าเรื่องตรงนู้นต่อ ต้นที่9ต้นที่11นะครับ ต้นนี้ยังอยู่เนาะนี่ไม่ได้ลงเลขต้นที่11 ต้นที่14นะครับยังอยู่ นะครับก็เนี่ยต้นละ 1,500 ค่าส่งก็300เอ้ยขออภัยต้นละ 1,500 ค่าส่งก็100 3ต้น3ต้น 3,000 ค่าส่ง300นะ6ต้น 5,000 ค่าส่ง400แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ลงเลขนี่อันนี้ นี่สวยมากนะครับดอกยังไม่มาเลยเมืองโตเลยยังไม่ได้ลงเลขนี่ใครจะเอาก็แคปหน้าจอมาแล้วกันแล้วก็บอกแล้วกัน บอกว่าต้นที่อยู่ข้างต้นที่15เนี่ย นะครับอยู่ระหว่างกลางต้นที่14กับ15เนี่ยต้นเนี้ย สวย นี่ก็ต้นละ 1,500 นี่สวย ดูรากดิสวยมากนะครับแล้วก็ นี่ต้นที่16ก็ยังอยู่นะ16เนี่ยนะครับนี่น่าจะเป็นไฉลายนี่รากสวยมากนะครับ แล้วก็ต้นไหนต้นนึงอ่ะนี่ที่ยังไม่ได้ลงเลขรากสวยมากนะครับอันนี้เป็นเหลือง ไม่ใช่เหลืองทรัพย์เจริญนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่แสงทองก็น่าจะเป็นเหลืองไต้หวันเนี่ยยังไม่ได้ลงเลข นะครับมันดอกยังไม่มาก็เลยไม่ได้ลงเลขเนาะ นี่สวยไหมนี่ อันนี้ก็ขอ 5,000 จริงๆมันต้องฝั่งเนี้ยสวยกว่า นี่ฝั่งเนี้ยสวยกว่าเห็นปะฝั่งนี้มันจะเห็นโป๊ะกว่าเลยแต่ว่าบางโตอ่ะชอบเป็นคนที่ชอบ ทำไม้บอนไซ ทำไม้ทรงบอนไซมันเลยก็เปิดหน้าไม้อย่างนี้เลย นะครับไม้บางต้นอาจจะขัดใจถ้าลูกค้าเนี่ยทรงมันอยู่อย่างนี้ ไม้บางต้นมันอาจจะขัดใจถ้าลูกค้าแต่ว่าบางโตชอบแนวนี้แต่ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ก็หันหลังหันอีกด้านนึง มันก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มสองชั้น นะครับก็สวยนี่ก็ 5,000 ค่าส่งก็เอามา300เนี่ยใครจะไปควบกับต้นไหนก็ได้เหลือง อะไรอ่ะ ใครจะไปควบกับอะไรก็ได้อ่ะเนี่ยก็เติมเข้าไปไอ้ขาว2อ่ะมีขาว2ก็ขาย 8,000 ใช่ไหมไอ้แดง2ก็ขาย 8,000 ค่าส่งก็500อันนี้เอานี่ไปควบกับโตก็ขอ 10,000 เอ้ย 12,000 ขออภัยขอ 12,000 นะครับเอาไอ้นี่ไปควบเนี่ย เขาขอ 12,000 ใครจะเอาก็ทักมา ค่าส่งไม่ต้องแล้วค่าส่งเอาแค่500แหละนะครับใครจะเอาไปควบนี่มีคู่ขาวโบ๊ะอยู่คู่หนึ่งแล้วก็คู่แดงแดงสวยนั่นอยู่คู่หนึ่ง นะครับอ้าวนี่ของหลวงพ่อสั่งเลย10ต้นแถม4หลวงโตก็จัดเลยนะครับหลวงพ่อบอกว่ามาจัดมาหลวงพ่ออยากรู้อยากเอาไปเลี้ยงต่อกระถางเพิ่งถึงหลวงพ่อนะครับนี่10ต้นแถม4นี่ ค่าส่ง150นี่ จัดให้แบบนี้เลยมีกี่ชุดเนี่ยเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 4 15 16 17 18 19 20 21 22 14มัน28เนาะ เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นให้ นะครับก็มีอีก2ชุดนั่นแหละนะครับใครจะเอา10ต้นแถม4ค่าส่ง150ก็ทักมานะครับนี่ แล้วก็ใครจะเอาไม้ตำหนิไซส์8นิ้วที่จะไปขึ้น11นิ้วเนี่ยบางโตให้ต้นละ50บาทขับรถมาเอาเอง นะครับอันนี้ยอด100ต้น นะครับใครมาเอาเนี่ยใครมียอดสัก100ต้นมาเอาไปเลยบางโตให้ต้นละ50บาทเนี่ย นะครับก็ไม่คัดแค่เฉพาะใหญ่ๆไปนะก็ต้องยกเลยนะครับบางโตยกขึ้นรถเลยนะครับไล่นับเลยก็คือไล่นับจากตรงนี้เลยเนี่ย ครับตึ๊ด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 ไล่ไปเลยนะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยกิ่งมันมีปัญหาอยู่เนี่ยมันแห้งเนี่ย นะครับอย่างนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับถ้ามันกิ่งมันมีปัญหาหรือต้นมันนิ่มมันไม่ต้องเอาไปอย่างเงี้ยก็นับขึ้นรถไปเลยนะครับนี่ขอต้นละ50บาทใหญ่โคตร เนี่ย ก็อันนี้ขอยอด100ต้น นะครับก็เนี่ยดูดิ มันไม่มีตำหนิหรอกนะครับบางโตไม่ได้คัดออกแค่นั้นนะบางโตไม่ใช่ว่าจะคัดสวยๆออกเนี่ยบางโตบอกแล้วบางโตขอไว้แค่นี้แหละ นอกนั้นยกเลยนะครับเนี่ย ของตำหนิน้อยมากถ้าใครรับไม้ตำหนิบางโตไปแล้วจะเห็นจะรู้เนี่ยใครมีรถมาก็เอามาใส่แล้วกัน ก็ให้ต้นละ50บาทยอด100ต้นนะ แล้วก็ไม้ไซส์11นิ้วนี่ก็เหมือนกัน ใครมีรถมาแล้วก็เอายอด50ต้นก็มาได้แล้วมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่ถึง100ต้นเดี๋ยวเอาตรงนู้นมันโอ้โหแพง นะครับนี่ นะครับนี่ใครจะเอายอด50ต้นก็มาได้แล้วเอาต้นละ100พอเนี่ยเอาต้นละ100ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำไรเลยนะคือขายไปให้หมดไม่ส่งไปรษณีย์นะคือราคานี้ไม่ส่ง นะครับเพราะว่ามันจะมีค่ากล่องค่าส่งค่าอะไรโอ้โหบานตะไทยไปหมดไม่ไหวที่บางโตส่งไปรษณีย์ลูกค้าดูบิลได้เลยเก็บค่าส่งมาเท่าไหร่แล้วค่าส่งจริงมันเท่าไหร่นะครับโอ้โห ก็ไม่เป็นไรถือว่าปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเนี่ย เอาต้นละ100ยอด50ต้นนะขับรถมาใส่เอาเองขับรถมาเองเนี่ยก็ไม่ได้คัดแต่ต้นใหญ่ๆไปนะก็ไล่อย่างนี้เลย ไล่เลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 25เนี่ยตรงนี้25ต้น ก็ไล่ไป26 27 28 29 30 31เนี่ยยอด50ต้นมันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับมันมีอยู่แค่นี้แหละ นะครับ จะบอกว่าเอา100ต้นถึงจะมาได้นี่มันไม่ถึงเดี๋ยวต้องไปเอาไม้ที่มันเป๊ะแล้วไปอีกก็โอ้โห อันนั้นไม่ไหวก็เอายอด50ต้นเนี่ยใครจะเอาต้นละ100นี่ขับรถมาเอาเลยไม่ส่งไปรษณีย์นะ เนี่ยโอ้โหตำหนิมันใครรับไม้ตำหนิบางโตก็รู้ๆกันอยู่เนาะแทบจะไม่มี นะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะ4ต้นนี้ขอ 1,800 ต้นละ500ไซส์11นิ้วต้นใหญ่แดงอุดมทรัพย์นะครับต้นละ500นะครับ4ต้นนี้ขอ 1,800นี่ใครจะเอา ส่งฟรีด้วยนะครับ4ต้นนี้นะมีต้นที่12 5 4 3นะครับนี่4ต้นนี้ขอ 1,800นะครับค่าส่งไม่ต้องนะครับ แล้วก็2ต้นนี้ขอ 1,200นี่ต้นละ700นี่002กับ03นี่ต่อญี่ปุ่นทรงสูงนี่2ต้นนี้ขอมันต้นละ700ค่าส่ง80ใช่ไหม2ต้นนี้ขอ 1,200นะครับเอาค่าส่งมา100นะครับต้นมันใหญ่จัด แล้วก็นี่เมื่อเช้าบอกผิดอันนี้บอกว่าลูกค้าบอกว่าเสียดายจังเลยอะไรเงี้ยบางโตมันเอ๊ะ ไปดูอีกทีเอ้าบางโตบอกผิด ต้นที่0011 009 007 นะครับนี่3ต้นนี้ยังอยู่ มันโคตรใหญ่อ่ะอึ๊บเลื่อนหน่อยนะครับมันจะได้เปิดให้เห็นไอ้พวกไอ้นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่007 009 011โอ้ดอกมาดีต้นใหญ่สวยมาก นะครับนี่ต้นละ700ค่าส่ง80มี3ต้นต้นนี้พี่วันชัยเอาไปแล้วต้น010เนาะ นะครับนี่3ต้นนี้ใหญ่มากสวยมากนะครับนี่ นะครับใครจะเอา3ต้นนี้บางโตขอ 2,000 ขอ 2,000 ส่งฟรีด้วย ส่งฟรีด้วยเพราะ3ต้นส่งฟรีนะนี่ นะครับนี่ใครจะเอา011 009 007มีอีก3ต้นนี้แล้วก็ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะแดงอุดมทรัพย์ไซส์นี้ไม่มีแล้วนะก็ขึ้นไปนู่นเลยนี่ใครเอา3ต้นนี้ขอ 2,000 ส่งฟรีแล้วก็มีต้นละ500นี่ ค่าส่ง80 3ต้นส่งฟรีเนี่ย <coughs> ก็มีอยู่ตรงนี้นะครับก็ใครชอบก็เลือกมานะครับแล้วก็นี่มีแดงอุดมทรัพย์อันนี้ นะครับนี่ต้นนี้โอ้โหรากสวย นี่ดูลีลา กินขาดมันโตเป็นไม้เก่านะไม้ที่ลีลากินขาดลีลาแจ๋วๆเลย นะครับดอกกำลังมาอย่างนี้เลยยังไม่ได้ตัดทดอะไรนี่ต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่ง เอามา100ต้นนี้เป็นตอยักษ์ซาอุดูต้นเดี๋ยว ปลาลืมปลาล่ำปลาล่ำปลาเหลือเลยนะครับน่าจะเป็นดอกตัว อะไรนะ พระรถเมลีนี่ใหญ่ๆเลยตอยักษ์ตอยักษ์ อันนี้ก็ขอ 2,000 ค่าส่งก็เอามา100อ้าวอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ต้นโคตรใหญ่เลยนะครับจริงๆมันต้องมันขาย 2,000 สบายๆแต่ว่ามันไม่ติดกิ่งนี้ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปทำกิ่งใหม่แล้วกันนะครับบางโตตัดทดละ นะครับเพราะว่ามันย้วยเกินไปนี่แล้วตรงนี้ก็ตัดออกหมดละนี่มันไม่ติดกิ่งนี้นะ นี่ไม่ติดแค่นี้แหละนะครับมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่มันเป็นปัญหาบางโตว่าบางโตงานไม่เรียบร้อย เนี่ย มันอยู่ที่ 2,000 ใช่ไหมอันเนี้ยบางโตขอ 1,500 อันเนี้ยบางโตขอ 1,500 นะครับ เอาค่าส่งมา150แล้วก็ต้นนี้ไม่ติดกิ่งนี้ กับกิ่งนี้ เห็นไหมนอกนั้นนี่โป๊ะเลยนะครับนี่ไม่ติดอยู่2กิ่งกิ่งนี้กับกิ่งนี้แล้วโคตรใหญ่เลยอันนี้ใหญ่มากอันนี้นี่ตัวความหวังบางโตเลย คือบางโตกล่าวว่า จะขาย 2,000 แหละนะครับแล้วบางโตก็มาดูอ้าวไอ้กิ่งไม่ติดนี่หว่าเนี่ย บางโตก็ขอ 1,500 โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะได้โขดก็คุ้มแล้วนะครับไปเสียบสีอื่นก็ได้หรือว่ารออันนี้หน่อยนึงดูดิ นี่ขอบกระถางนี่ถ้าลงสุดติดเลยต้องยก ใหญ่มากแล้วทรงนี่เป็นแบบแนวบอนไซเลยดูดิ เนี่ยขอ 1,500 ค่าส่ง150นี่ต้นนี้ก็ลีลาล่าโขดสวยอันนี้ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์1 2 3 4 5กิ่งเนี่ย นะครับนี่แล้วก็ไอ้ข้างหลังนี่เป็นเหลือง นี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2มีอยู่2กิ่ง นะครับนี่ ต้นนี้ก็ขอ 2,000 ค่าส่ง100ต้นนี้ลีลากินขาด ลีลาต้นเนี้ย เหมือนกับต้นแรกโอ้ยแต่ไม้ตอลีลาของบางโตตรงเนี้ยมันจัดจริงมันสวยจริงนะครับก็ใครชอบก็อันนี้ขอ 2,000 ค่าส่งก็100นะครับใครชอบก็ทักมานะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็สั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย LINE @littlegarden นะครับใน Facebook YouTube ก็เนี่ย ตรงข้างบนเนี่ย LINE @littlegarden มีแอดนำหน้านะครับมีแอดนำหน้าเนี่ยแดงอุดมทรัพย์สวยๆเยอะนะครับใครชอบก็ทักมาสวยๆใหญ่ๆดีๆ นะครับนี่ ไม้ตำหนิเนี่ยต้นละ100นะครับเอารถมาใส่เลยขอยอด50ต้นขายต้นละ100นะครับ ถ้าใครจะเอาเป็นไม้เหมาก็ไอ้10ต้น 1,500 ค่าส่ง300ก็นั่นแหละตามนั้นเลยใครจะให้ส่งไปรษณีย์ ก็10ต้น 1,500 ก็ตกต้นละ150เอง นะครับใครจะเอาเป็น10ชุด10ต้นก็10ต้น 1,500 ค่าส่งก็300นะครับนี่ ใครจะเอาชุดเล็กก็3ต้น500ค่าส่งก็100ก็เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมีแค่นี้แหละมีไม่ถึง100ต้นหรอกตอนแรกบางโตกะว่าจะเอายอดสัก100ไม่ได้ พอยอดสัก100มันต้องไปดึงนู่นอีก20กว่าต้นโอ้โหเป็นไม้ที่ขายต้นละ300-400ไปดึงมาขายต้นละ100ตายแล้วบางโตขาดทุนยับบางโตลืมคิด คือก็เกรงใจลูกค้าเดี๋ยวจะบอกว่ามาแล้วอยากได้สัก100มันไม่มีบางโตก็เลยแบบว่านั่นก็ได้นู่นน่ะ ไปมาไปมาแม่งไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันราคามันห่างกันตั้ง300ถ้าพูดถึงเรื่องรายต้น เนี่ยใครจะเอายอด50ต้นเนี่ยมาได้เลยต้นละ100เอาไปเลยไม่ส่งไม่อะไรเนี่ยไปทั้งหมดไปทั้งเนี่ยยกขึ้นรถไปแล้วก็ไล่เลยนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอ้ยจะหมดอยู่แล้วนี่ก็มี50กว่าต้นเอง นะครับอ้อตรงนี้อีกนี่ตรงนี้อีก10ต้นเนี่ย <coughs> มี60กว่าต้น แล้วก็ตรงไหนอีกอะ นี่ โอ้ยอันนี้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้อันนี้มึงโตจะทำเองเนี่ยมีอยู่60ต้นเองเนี่ย นะครับเนี่ย ตรงเนี้ยมี60ต้นเนี่ย <coughs> 61ต้นด้วยมั้ง61หรือ62ต้นนั่นน่ะ ใครจะมาเอาบางโตก็ให้ต้นละ100ฮะไอ้ต้นละ100เนี่ยใครมาเอาเลยขับรถมาใส่เอาเนี่ย เท่าไหร่62ต้นใช่ไหม62ต้นเนี่ยใครจะเอาเนี่ยบางตัวให้ต้นละ100เนี่ยขับรถมาใส่เองส่วนอันเนี้ยไซส์8นิ้วก็ให้ต้นละ50บาทยอด100นะ ครับก็ขับรถมาใส่เอาแล้วกันนะครับเนี่ย นะครับก็ขับรถมาแล้วกันก็ไม่คัดเฉพาะใหญ่ๆนะนับ ลายกระถางไปเลยนะครับไม่คัดนะครับไม่คัดเพราะว่าพอคัดแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะเอาแต่เบ้ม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 ปั๊มเนี่ยต้นเนี้ยดูดิ ดูเสียบเยอะเนี่ยดูไปขึ้นกระถาง11นิ้วได้เลยเนี่ยดูเสียบ7เสียบ8เสียบเนี่ย มันตัวให้ไปเลยนะครับเนี่ยก็นับไปเลยเนี่ยนับไปเลย50ต้น มาเลยนะครับนี่ต้นละ100ไอ้ต้นละ50อันนี้ต้นละ50ไปขึ้น11นิ้วเหอะนะครับมันไม่ใช่ไซส์นี้นี่ไซส์นี้มีขึ้น8นิ้วนี่ไซส์6นิ้วขึ้น8นิ้ว ลูกค้าเอาไปนี่คือไปขึ้น8นิ้วนะครับลง6ไม่ได้แล้วเต็มแต่ต้นเนี้ยคือมันลง8เหมือนเดิมไม่ได้แล้วต้องไปขึ้น11 12ด้วยต้องไปขึ้น12ด้วย ลูกค้าบางคนเอาไปขึ้น12นิ้วพอดีเลย11มันก็ดูคับๆอยู่ดีเพราะไม้มันแต่งมาก นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้ ที่ลงเลขไว้ก็ยังมีครบ นะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะคุณบิ๊กรับต้นกลางไปแล้วไอคาราเมลเนี่ยไอคาราเมลหรือว่าแสงจันทร์เนี่ย ก็มีดอกหอมต้นนี้ กับต้นนี้ขายต้นละ 4,000 นะครับค่าส่ง300นะครับใครรับ2ต้นก็ขอ 7,000 นะครับ2ต้นนี้ใครรับทั้ง2ต้นนี้ก็ขอ 7,000 เอาค่าส่งมาแค่300สำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกัน นะครับครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ